สวัสดีครับเป็นคุณช่องวีแจน
เจอไปแล้วครับ
วันนี้เรามาเล่นเกมปิงปองเสี่ยงตาย
โอเคครับผมมีอะไรบ้างครับกฎกติกา
เราต้องโยนอันนี้ให้เข้านะครับโยนปิงปองให้เข้าแก้ว
เนี่ยได้น้ำมะนาวแล้วครับกิน
ถ้าสมมติเข้าแก้วเมื่อกี้เข้าแก้วนี้ก็ได้กิน
น้ำมะนาว
น้ำมะนาวนะฮะ
เรามาดูครับว่ามีของทำโทษอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างครับ
น้ำมะนาว ลูกโป่งน้ำ
ลูกโป่งน้ำนะฮะ
แก้ว5 บาทนี่ก็คุ้มมากนะครับ
เงิน 5 บาทครับ
แก้ว10 บาท
อันนี้โดดน้ำ
บาท อันนี้โดดน้ำ
อันนี้คืออะไรครับท่านผู้ชมเทน้ำใส่นะครับอันนี้ก็คือพริกนะครับ
เทน้ำใส่แล้วก็
กินพริกนะครับ
เอาอันนี้น้ำปลา
กินพริก น้ำปลาครับน่าจะเค็มครับแล้วก็อันสุดท้าย
อันนี้แป้งนะครับแป้ง
แป้งครับผมโอเค
มานะครับทุกคนโอ้โห
พร้อมเล่นกันแล้วนะครับ
เราจะมาป่ายิงชุบหาคนกันก่อนนะครับมาชุบ
ม
มา
เรียบ
า
ชุบเดียวได้เลย
ร้อย น้องเจแปนได้โยนก่อนนะครับ เอาละครับจังหวะนี้ใครโยนลงอันไหนได้ทำอันนั้นนะครับโอ้ฟาวไปครับน้องเจแปนพีเจก็ฟาวครับไม่
เฮ้ยเจแปน เย้
หน่อยครับเจแปน
โอ้โห
ใครจะลงก่อนครับปั๊บโอ้โหไม่ลงอีกแล้วโอ้โหสงสัยจะไม่ได้มีคนทำโทษเอ้ย
ดูนี่นะครับ
น้องเจแปนได้อะไรครับไปดูครับ เรียบร้อยเจแปนได้ 10 บาทครับผมเอาแก้วออกได้เลยครับ10
10 บาทว้า
บาทครับ
รอบที่สอง
เอาครับพีเจไม่เข้าอีกแล้วครับ
รอบที่สองนะครับ
น้องเจแปนว่าไงเอ้ยโอ้โหน้องเจแปนก็ไม่เข้าครับผม โอเคครับน้องพีเจเดี๋ยวเข้าแป้งครับผม
แป้งครับ
โดนแป้งเลยนะครับผม มาครับน้องพีเจจะโดนทำโทษนะครับ อันนี้คือลิงบาบัวลิงบาบัว มาครับเมื่อกี้ยังทำโทษไม่เสร็จนะครับ เรียบร้อยครับผมทำเองเลยโอ้โหไงง่องครับไงง่อง อันนี้เซี่ยวลิงยี่หรือเปล่าครับเนี่ย
เดี๋ยวผม
สภาพโอ้โห โอ้น้องเจแปนก็อยากโดนฮะน้องเจแปนเรียบร้อยครับทุกคนมาครับเกมต่อไปได้เลย พีเจ ปั๊บ เรียบร้อยอะไรครับน้องพีเจ
กินพริกครับ
5 บาทครับ
โอ้น้องพีเจได้5 บาทนะครับเก็บไว้ก่อนนะครับเหลือแค่6แก้วเท่านั้นนะฮะมาครับ โอเคครับรอบพีเจยังไงครับ เรียบร้อยหรือเปล่าไม่เข้าโอ้เจแปนก็ไม่เข้าครับ เอาละครับพีเจเอ้ยเรียบร้อยได้อะไรครับน้องพีเจ
เทน้ำใส่
เทน้ำใส่ครับอ๋อหน้าเปียกๆแห้งๆโดนเทน้ำแน่นอนครับอ๋อเนื่องจากเราไม่มีขันน้ำนะฮะน้องพีเจจะได้โดนลูกโป่งน้ำแทนนะครับผมโอ้โห หัวหลินครับจะโดนลูกโป่งน้ำครับ น้องเจแปนจะทำโทษนะฮะผมเอานะครับ
มา
มาครับน้องพีเจโดนน้ำไปแล้ว น้องเจแปนจะโดนอะไรหรือเปล่ารอบนี้อ๊บโอ้โหยังไม่โดนครับผม น้องเจแปน
ไม่โดนเหรอทำไมไก่จังเลยอ่ะ
โอ้โหยังไม่โดนครับโอ้
มา
น้องพีเจไปแล้วครับไม่เข้าครับน้องเจแปนโอ้โหเอ้า
ไม่เกี่ยวครับ
เอ้า อะไรครับนี่
ไอ้น่าก็ต้องเกี่ยว
กินพริกครับ
เกี่ยวครับเกี่ยวครับ
เอาเกี่ยว
กินพริกครับ
อันนี้เกี่ยวครับอันนี้
โอ้
เกี่ยวนะ
เอาครับน้องเจแปนจะได้อะไร
จะล้างหน้านะครับทุกคน
เอาล้างหน้าครับจะได้หรือเปล่าเอาเข้าแล้วได้ก่อนครับวันนี้เขาไม่มีดวงโดนทำโทษนะวันนี้ เอาครับน้องพีเจยังไงต่อนะครับ ปั๊บโอ้โหไม่เข้าครับโอ้ต่อไปน้องเจแปนครับ จะเข้าแล้วเด้งออกเหมือนเดิมไหม ปั๊บโอ้โหเด้งออกอีกแล้วทุกคนดวงเขาไม่ได้โดนทำโทษครับ
มาครับผมจะเล่นท้ายอยากโชว์นะครับ
ปั๊บเอ๋ยน้องเจแปนเรียบร้อยครับผมโดนอะไร
ลูกโป่นะ
โดนลูกโป่งน้ำนะครับทุกคนเรียบร้อยได้ล้างแป้งสมใจแน่เลยนะครับพี่เจเตรียมลูกโป่งน้ำมาแล้วนะครับ
เนี่ยออก
ปั๊บ มาครับพร้อมทำโทษ
ถือ
นะครับเตรียมตัวโดนทำโทษนะครับน้องเจแปน
เจ๊เจาะบอล
เอาครับผมจังหวะนี้ใครจะโดนอันสุดท้ายโอ้โหปั๊บโอ้พีเจเรียบร้อยหรือเปล่าเจแปนว่าไงน้องเจแปนปั๊บเอ้ยเข้าแล้วเด้งออกครับทุกคน
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้แบบนี้น้องพีเจปึ๊บเรียบร้อยครับอันสุดท้ายแล้วครับ
น้ำมะนาว
เรียบร้อยน้ำมะนาวครับไหนดูครับน้ำมะนาวครับชุ่มคอครับผมว้าเลยครับเอาครับน้ำมะนาวครับน้องพีเจจะได้
มันชุ่มคอนะครับ ลงนี่
น้ำมะนาว โอ้เต็มหน้าน้องเจแปนเลยครับ ล้างออกครับล้างออกเอาครับเมื่อกี้แสบตานะฮะพ่นใส่หน้าน้องเจแปนนะฮะต้องโดนครับอ๋อเรียบร้อยครับผม นั่งรู้สึกผิดอ้าวคนหัวถังครับคนหัวถังสีครับ เรียบร้อยครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ EP ที่ 14 ของพวกเราขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บะบุย
นาดูเด
เดี๋ยวเด้งเด้งเด้งครับผมบายครับ
นาดีโดเออาอีโอเลโลลาโลลา
ฝนกำลังตกครับทุกคน
ลาลาโลโลโลลีลาลาลาลีโลโลลีลาลาลาลีโล
และสายมาครับ เป่าวุ้นจิ้นกินจ้าเหมาจบ แฟนเขามีน้ำให้กู